สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยครับผม หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวสามนอย วันที่สามสิบเดือนเจ็ดปีหกเจ็ดนะครับผม สำหรับเมื่อวานนี้ครับผม เมื่อวานนี้สามฮานอยผมให้สาม ผมเน้นพิเศษ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มา ปกติก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่มา เข้าเป็นรอบสุดท้ายนะครับผม เข้าเป็นรอบ VIP ครับผม เข้าเป็นตัวเน้นด้วย สามห้าสาม สามห้าสาม นะ สามแปด ไปหน่อยเฉพาะกิจนะครับผม อ่ะก็ มาตามกันต่อนะครับผม ก็เข้าอยู่เนาะแต่ว่าเน้นไม่ถูกรอบ สำหรับวันนี้ครับผม วันนี้เด่นนะครับ เด่นนะครับวันนี้ให้ สามฮานอยวันนี้ให้ห้านะครับผม ห้าสองห้าสาม ห้า หนึ่ง ห้าสองห้าสามห้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดแล้วก็ห้าศูนย์ไม่มีแต่ห้าสี่กับ ห้าห้านะครับผม สามฮานอยวันนี้ขอให้มีห้ามา ขอให้มีห้ามาเนาะพิเศษ ตัวเน้นนะครับก็จะมีห้าสอง ห้าสาม ห้าเก้า ห้าสองห้าสามห้าเก้าแล้วก็ห้าหก อืมห้าเจ็ดดีกว่า ฮานอยพิเศษ หวยฮานอยพิเศษนะครับผมสี่สิบปกติก็สี่สิบ VIP ให้ยี่สิบ เหมือนเดิม เหมือนเมื่อวานนี้ เน้นสองรอบนะครับผมเป็นพิเศษกับปกตินะ อ่ะขอให้ห้ามาครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ